8:11 นาทีเราจะปิดท้ายคุณจตุพรสักหน่อยไหมน้องไบร์ท
คุณจตุพรไลฟ์ค่ะกรณีที่ทางก้าวไกลมีการจัดพบปะกับประชาชนตามจุดต่างๆคุณจตุพรเตือนพรรคก้าวไกลว่าอย่าเล่นกับอารมณ์ของประชาชนค่ะ
ยังไงเหรอ
แล้วก็บอกด้วยว่าจริงๆถ้าก้าวไกลมั่นใจผลโหวตก็คงจะไม่จัดชุมนุมแบบนี้คือคุณจตุพรบอกถ้าพรรคก้าวไกลมั่นใจว่าได้สวครบแล้วเนี่ยไม่ควรจะจัดชุมนุมส่งสัญญาณอารมณ์ถึงเหตุการณ์โหวต13 กรกฎาคมเพราะ
เพราะ
ในมุมคุณจตุพรมันอาจจะมีผู้ไม่หวังดีเข้ามาแทรกแซงมาปั่นป่วนจนเกิดความข้างแค้นและเสียหายทางการเมืองได้ คือคุณจตุพรบอกว่าถ้ามั่นใจเนี่ยจริงๆไม่ควรจำเป็นจะต้องสุ่มเสี่ยงอะไรกับการชุมนุมเลยเพราะถ้าเกิดยืนชุมนุมกันอยู่แล้วมีใครสักคนหนึ่งชูป้ายเรื่อง112หรือเรื่องอื่นมันจะลากให้กลายเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งทันทีบอกผมเคยทำชุมนุมเล่นกับอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนและไม่ประสบผลสำเร็จมาแล้วจากนั้นรัฐบาลที่เป็นฝ่ายชนะก็ต้องอยู่กับม็อบไปตลอดเช่นเดียวกันปัญหาเหล่านี้มันกำลังจะกลับมาอีกรอบหนึ่ง
แล้วยังไง
ดังนั้นบอกว่าถ้าชัวร์จะไปชุมนุมกันให้เสี่ยงทำไม
มันอาจจะเกิดโรคแทรกซ้อนเหรอ
แล้วกลายเป็นเงื่อนไขเกิดการสุ่มเสี่ยงทุกกรณีเว้นแต่ว่าไม่มีความมั่นใจในเสียงสวนั่นแหละถึงต้องจัดชุมนุมเพื่อนำไปสู่ความต้องการ
ขณะที่คุณจตุพรยังบอกว่าอีกอย่างที่จะประเมินได้ว่าจะผ่านหรือไม่ผ่านก็คือการรับมือของฝั่งรัฐเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
ว่าฝ่ายความมั่นคง เขาจะจัดกำลังขนาดไหนเนี่ยน้องไบรท์ นะถ้าเขา คิดว่ากรณีที่ผ่านหรือไม่ผ่านก็ให้ดูว่าเขาเตรียมอุปกรณ์มาเตรียมขนาดไหน
ใช่คือถ้าผลโหวตนายกวันที่ 13เนี่ยผ่านแน่ๆ376 เสียงเขาคงไม่จำเป็นต้องเตรียมอุปกรณ์มาขวางมาสกัดกั้นกลุ่มผู้ชุมนุม
โอ้โห แต่คุณจตุพรก็ตั้งข้อสังเกตว่านี่เป็นการเดินเกมเสี่ยงอยู่เหมือนกัน อันนี้ต้องตามกันดูต่อนี่